ก็ใน โอกาส วันนี้ ธรรมสัญจรยี่สิบหก พรุ่งนี้ก็ยี่สิบเจ็ด ตุลาแสดงมุทิตาบ่ายโมงส่งน้ำ มีรถรับส่งนะ ใครจะมาก็พรุ่งนี้ ก็เดินทาง ให้มาโปรดโยมก่อน อ๋อ
ช่างมันค่ะ ตรงนั้นแหละ
อ๋อ นี่เสียงอะไร
ฮะ
นี่โยมเสียงอะไรวิทยุเปล่า
สารตันน้อย ลูกมัน
ปิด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 
เสียแล้วล่ะ
ไม่ได้มีเสียงอะไรดังอยู่
อ๋อที่วัด
ไม่เสียงอะไรนะไม่นี่ เสียงอะไรเหรอ
ทีวีค่ะ
ปิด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 ไหน
ทีวีตรงไหนเนี่ย
นี่ไงนิดนึงเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ปิดไหม
ปิดปิดด้วย
ดึงดึงไม่ไหว แย่มาหลาย หลายปีแล้วเนี่ย
อ๋อ
สี่ปีแล้วเนี่ย เออดึง
โยมเดินไหวไหม อ่าถ้าเดินไหวเดินมานี่นิดนิด
จ้ะ
โยมเดิน
ตายเก็บนั้นออกให้มั่งตาย พอไปได้อยู่แค่นี้
โอ้ สังกะสีล้อลั่นปุ๊บปุ๊บเปิดเปิดประตูหน่อยเปิดกว้างๆนี่ขนาดยัง ยังจะไม่บ่ายนะ จุกยานยุ่งเหลือกิน
จ้า น้ำแข็งขาแข็งมาเลย โอ้ย เอาเอา
เอามานี่มานี่ไม่ไรนั่งนั่ง
เจ็ดสิบกว่าเนี่ยเขาก็แข็งแรงกันดีออก
เอา เดี๋ยวให้โยมนั่งเก้าอี้นี้ก็ได้
ต้องอีนี่น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวของคุณ จะ เดี๋ยวโยมก็ค่อยเดินมานั่ง
มันเงมันจะล้มอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
เนี่ยล้มหน้ากระแทกดูเลยเป็นแผลเป็นแผลเป็น
คุณยายนั่งก่อน
เอาเอาไม่เสียบไว้เลยก็ได้เสียบเสียบสูงหน่อยเสียบสูงหน่อย
โอ้ย
โทษนะคะคุณยาย
อ่า ค่อยๆเดิน อืม ไม่ต้องบอกค่อยๆเดินนะต้องค่อยเดินอยู่แล้ว
ถอยอยู่แล้วไปไหนไม่ทันหรอก
ค่อยๆโอ้
นั่งก็ลงอย่างนี้น่ะ
เออ เอาไม้ไว้ฝั่งนี้ดีกว่า เสียบ จะได้หันหน้ามาทางนี้คุยกัน เออ เดี๋ยวจะมาถามอะไรตอบตามความเป็นจริงนะ
จ้า
เอาตามความเป็นจริง ตอนนี้โยมอยู่กับใครที่บ้านนี้
อยู่กับพ่อเขาอยู่ข้างในนู่น
อืม
พ่อเขาก็พิการเหมือนกัน
อ๋อ
ฉันก็อยู่คนเดียวเนี่ยฉันอยู่คนเดียวฉัน
อยู่คนเดียวที่นี่นะ
จ้ะ ปลูกหลายปีแล้วก็เลยมันมันไม่ค่อยดี
แล้ว
ตายดันเราให้มั่ง
ใครหุงข้าวให้กิน
ฉันหุงเอง
หุงเอง
ลุกขึ้นไปก็ไปเกาะตรงนั้นก็เกาะไปนั่นไปนั่งหน้านะ โอ้ย ไปนั่งหน้าเตาแก๊ส
แล้วแล้วกับข้าว
กับข้าวก็ทำกินเองจ้ะ
แล้ว
ลูกคนมันไปอยู่โน่นมันทำงาน อยู่กับเมียมันนอกโน่นก็ซื้อมาให้
อืม
เขาซื้อมาให้ นี่ก็จะหมดแล้วเนี่ย โอ้ย
แล้ว รายรับเอามาจากไหนที่ใช้จ่ายทุกวัน
โอ้เจ็ดร้อยหนึ่ง เดือนหนึ่งอ่ะ คนของคนคนอะไรพี่
คนชราคนสูงอายุ
คนแก่ อ่า
อืม
อะไรก็ไม่ได้กับเขาหรอก
เดี๋ยว
เขาเขาได้กัน เงินหมื่นเงินอะไรก็ไม่เคยได้ไม่เคยได้อะไรกับเขาหรอก ก็อยู่อย่างเงี้ยอยู่แล้วก็ลุกขึ้นก็นอนนอนเนี่ยก็ลุกอย่างเงี้ยเนี่ย มันเป็นหลายปีแล้วนี่
แล้ว กินกี่เวลา
กินสอง
สอง
กลางวันไม่หิวหรอกค่ะ ลูกตาเตอก็เสียหมด มันไปลอกแล้วล่ะไปทำมาแล้วทำแล้วทีนี้มันก็ เป็นอย่างนี้นะเนี่ย ไม่ค่อยเห็นลุง ตา
ตอนนี้เจ็ดสิบเท่าไหร่แล้วนะ
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
พี่จอย
จะเอาสักร้อยไหม
<laughs> ไปไม่ไหวแล้วจะโอ้ยเมื่อไหร่กูจะตายจังเท ว่าถ้าอยู่อย่างนี้ล่ะ
นะ
อยู่ทรมาน
อืม
ทรมานล่ะไม่ไหว
<laughs> ทรมาน
ทรมานจริงๆทรมานทั้งขาน แต่ก่อนแข็งแรง
อ๋อ
อืมทำงานทำอะไรได้หมดทุกอย่าง
เริ่มเริ่มไม่แข็งแรงตอนอายุเท่าไหร่
อายุห้าสิบ ขึ้นมาหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยแย่เลยทีนี้ทีนี้เป็นแล้วแย่เลยเนี่ย
เป็นอะไร
กระดูกทับเส้นค่ะ
กระดูกทับเส้น
จ้าแล้วก็ผ่าท้องด้วยเป็นเป็นกระเพาะไม่รู้
เป็นอะไรผ่า กระเพาะ
ไปงานศพเขามากลับมาบ้านโอ้ยมันปวดใหญ่ ปวดก็เรียกลูกน่ะ เข้ามา เรียกลูกมาก็ พากู ไปโรงพยาบาลมั้งมามันก็พาไป ผัวคนนี้น่ะในบ้านอยู่นี่นะ
อืมอืมอ่าแล้วแล้วยังไงต่อ
ฮะ
พอพาไปแล้วแล้วยังไงต่อ
เขาก็ผ่าท้องให้เลยอ่ะ
ไส้ติ่งหรือเปล่า
ไม่เขาว่ากระเพาะตั้งแต่ตั้ง ลงไปถึงไส้ดือตั้งแต่ตั้งหัวใจเนี่ย
อืมแสดงว่าเป็นมานานแล้วเนาะมาถึง ไปถึงก็ผ่าเลย
จ้าไปถึงผ่าแล้วไม่รู้ไม่รู้ตัว อีกทีนึงก็ไปนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ หรือไปนั่งกินข้าวหรือนั่งหุงข้าว ล้มมุบลงไปมุบลงไปแล้วก็ ไม่รู้เรื่องเลย จนลูกมาจากโรงงานมางานมาตกทำงานกลับมาตอนเย็น มาเห็นเขา มัน
เอาแล้วทำไม ถึงอยู่คนเดียวตอนนี้ล่ะ
ก็อยู่คนเดียวเนาะมันมีมีลูกมาอยู่ด้วย
แล้วคิดจะไปอยู่กับลูกไหม
ไม่ บอกกูไม่ไปแล้วกูอยู่ตายคนเดียวอยู่นี่นะวะ
อ๋อ อืม อยู่กับเจ็ดร้อยเนี่ยนะ
จ้า อยู่ถึงเจ็ดร้อยก็ดีเจ็ดสิบแปดตอนเนี้ย
แล้ว เงินทอง
เงินนั้นเจ็ดร้อยทำได้ทุกวันเนี่ยได้เจ็ดร้อยเดือนหนึ่งอ่ะ
แล้วพอใจเหรอ
ก็ไม่รู้ซื้อข้าวมาถังนั่นก็เหลือก็ ก็ลูกมันก็ซื้อมาให้มากับข้าวน่ะ
อืม
ซื้อหมูหมูมั่งซื้อ ไข่มั่ง
เอาสรุปว่าของโยมมีงบอยู่แค่เดือนละเจ็ดร้อย
จะไม่มีแล้วเนี่ยทำมันบ้านเนี่ยหมดแสนกว่าบาทหมดเลยทีนี้
แล้วแล้วมาจากไหนแสนกว่าบาท
แต่ก่อนก็ทำนาทำอะไรไง
อ๋อ
เก็บไว้อะไรไว้ทีนี้หมดแล้วไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือ
จ้า
เหลือแต่ยายแก่ๆคนหนึ่ง
เหลือจ้า แค่อยู่นี่แหละบอกโอ้ยตายก็ไม่ตายยังทีอยู่ก็ทรมานว่ะ
ยาย
โอ้ยเมื่อย
แล้วเคยสวดมนต์ไหว้พระบ้างไหม
ไหว้ทำบุญก็ทำอย่างเลยจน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 เดินไม่ได้ไปไม่ได้เนี่ยถึงไม่ทำนะบุญน่ะ บุญทำแต่ก่อนป้านั้นอีก แต่น้อย มีปู่มีปู่อยู่คนหนึ่งแก่แล้วเนาะเขาก็ร้อยกว่าปีแหละก็ไปตายอยู่สมอทอด ก็ไปก็ก็ก็หิ้วข้าวไปส่งแก ตอนนี้มีพ่อปู่อยู่นี่ก็ ก็แกก็เสียแล้วแหละเนาะ
พ่อปู่คือใครโยมหรือพระ
โยม
โยม
ก็ก็หุงข้าวตอนเช้า วันพระก็ไปส่งแกเนี่ยวัดเนี่ย
โยมคนหูตึงหรือเปล่า หูตึงไหม
ไม่ค่อยตึงหรอกมั้ง
ไม่ค่อยตึงแต่ว่าพูดเสียงดังใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อ แล้วที่โยมบอกเข้าวัดเข้าวาเข้าแล้วได้อะไรบ้าง
โอ้ยไม่ได้อะไรแล้ว
มีหน้าล่ะ
ไปทำตะบุญ
ไม่ได้อะไร
จ้ะ
ได้แต่บุญ
อ่ะ แล้วก็
ไปทำแต่บุญ
กระทงกระถินอะไรเขาขอไปหมดหุงข้าวต้มแกงอะไรก็ไปเลี้ยงเขาหมด เอาแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้เนี่ยวะ สร้างความดีมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยตั้งแต่ใหญ่มาเลยอ่ะ
อืม
รู้ความอ่ะ ไถนาทำนาให้พ่อให้แม่ ไถนาควาย อุ้ย ทำไงกันโอ้ย
ส่วนใหญ่จะได้เป็นทานบารมี ศีลบารมีเนคขมะบารมีมีไหม รู้ไหมศีลบารมีเนคขมะบารมี
ไม่ได้ไม่เคย
ได้แค่ทานบารมี
อ่ะไม่รู้เรื่องเลย
มีหน้าถึงใจมันก็ กระวนกระวายกากระอ่วน
หัวใจไม่ มันดีนะ หมอเขา ให้ยามากิน ใจดี เออ